สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีส่งท้ายปีเก่า 2566 ต้อนรับปีใหม่ 2567 ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนค่ะ คนที่ดูคลิปป้านาถหรือไม่ได้ดูคลิปป้านาถคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้านาถทุกคนนะคะ หรือ เพื่อนเพื่อนเพื่อนป้านาถทุกคน พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมโลกทุกคนนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ความโชคดีนะคะ ความเจ็บความไข้อย่าได้มีนะคะ หลีกหนีไปให้พ้นนะคะ พบเจอแต่โชคลาภเงินทอง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาใน ชีวิต ปีใหม่นี้นะคะ ปีใหม่ 2567 นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ลาภยศเงินทองนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ มาเหรียญเจอเหรียญ เหรียญทองค่ะนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีส่งท้ายปีเก่า 2566 ต้อนรับปีใหม่ 2567 นะคะทุกคน มาคุยถึงเรื่องเหรียญนี้นะคะ เหรียญกาญจนาค่ะ หลายคนถามมาเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ ถามมาเยอะมากเรื่องเหรียญกาญจนานะคะ คือเหรียญกาญจนาเขาผลิตเยอะ ทุกคนจึงมี ที่ทุกคนถามมาเยอะเพราะอะไร เพราะทุกคนมี ทุกคนมี แล้วก็มีข่าวว่าในทุนจากต่างประเทศเข้ามารับซื้อข่าวนะคะ ข่าวลือ ในทุนจากต่างประเทศเข้ามารับซื้อในราคาแพงนะคะ หลายคนจึงไปได้ฟังได้ยินข่าวนั้นมาก็จึงเชื่อนะคะ เพราะว่าทุกคนมีไง เหรียญนี้ทุกคนมี ทุกคนก็จึงเชื่อแล้ว ก็คิดว่าเหรียญที่เรามีอยู่ในมือเราจะขายได้แพงจริงใช่ไหมคะ เพราะ เขาก็เข้าใจมาพูดนะเนาะ เอาเหรียญที่ทุกคนมีนะคะ เหยื่อจะได้เยอะๆค่ะ ไม่เป็นความจริงนะคะป้านาขอชี้แจงเลยนะคะ บอกกันตรงๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะคะ ราคาเกินหน้าเหรียญเป็นบางหน้าเหรียญนิดเดียวค่ะ นิดเดียว ไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ อย่างเหรียญ10 บาทอะจะมีเกินหน้าเหรียญก็ไม่เกิน 20 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ที่เป็นในอยู่ในกลุ่มนักสะสมเข้าขายกันนะคะ ก็ประมาณเหรียญละ 20 บาท เหรียญที่ไม่ผ่านใช้ค่ะ เหรียญ10 บาท 2 สีที่ระลึก วาระกาญจนาภิเษกปี 39 นะคะ เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากจำนวนเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เหรียญกาญจนาไม่มีราคานะคะ ราคาไม่เกินหน้าเหรียญนะคะ ถ้าผ่านใช้นี่ ก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้ซื้อหากันเลยแหละผ่านใช้นะคะไม่ผ่านใช้ก็ซื้อกันอยู่ที่20 บาทเท่านั้นค่ะเหรียญกาญจนาด้วยที่เหตุว่าเขาผลิต เยอะรัฐบาลปีนั้นเขามีดำริให้เหรียญกาญจนาเข้าถึงมือประชาชนทุกคน คิดดูนะคะเข้าถึงมือประชาชนทุกคนเขาจึงผลิตเหรียญมาเยอะมากค่ะผลิตที่ประเทศไทยนะคะ ผลิตที่โรงกษาปณ์ไทยค่ะ60 ล้านเหรียญนะคะ61 ล้านเหรียญผลิตที่ประเทศอิตาลีนะคะขนาดไทย60 ล้านเหรียญยังไม่พอใช้นะคะไม่พอไม่ทัน ไปจ้างประเทศอิตาลีผลิตอีก220 ล้านเหรียญเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญกษาปณ์เหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 จำนวนผลิตจึง181 ล้านเหรียญเยอะมากเพราะฉะนั้นนะคะไม่มีการซื้อขายกันค่ะไม่แพงนะคะใครบอกว่าเขารับซื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่าไปหลงกลอย่าไปหลงเชื่อเขาอย่าไปหลงทำใบจะเสียเงินโดยที่ไม่ได้ขายเหรียญนะ ที่ป้านาถเอามาให้ดูนี่คือจะมาบอกว่าเหรียญกลุ่มนี้นะคะผลิตเยอะนะคะราคาไม่สูง จะมีราคาก็เหรียญอลูมิเนียมเห็นไหมคะ1 สตางค์5 สตางค์10 สตางค์ชุดหนึ่งก็ประมาณ20 บาทแค่นั้นเองนะคะอันอื่นไม่มีราคาเลยค่ะเหรียญ20จากเมื่อก่อนเคยขายกันอยู่ได้ประมาณเหรียญละ 60-80 บาทโดยประมาณนะคะอยู่ช่วงหนึ่ง อยู่ๆนะคะทุกวันเนี่ยค่ะกรมเขาปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญค่ะ20 บาทเมื่องานกาชาดที่ผ่านมาเมื่อจบมาเมื่อกลางเดือนเนี่ยก็มีกรมเขาก็เอามาให้แลกหน้าเหรียญก็มีเหรียญกาญจนา ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญ10 บาท20 บาทกรมเอามาปล่อยแลกหน้าเหรียญคนที่เก็บสะสมไว้เพื่อที่จะเก็งกำไรนะคะ ก็พูดได้คำเดียวหงายเงิบ ค่ะเหรียญที่มีราคาจะเป็นเหรียญนี้ราคาก็ไม่แพงอีกนะคะต่างหน้าเหรียญนิดเดียว นะคะต่างหน้าเหรียญนิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะเหรียญนี้ มีราคา150 150 150ถึง200 บาท เนี่ยค่ะ150ถึง200 บาทเหรียญนี้มีราคา300ถึง350 บาท เหรียญนี้นะคะมีราคา600ถึง650 บาท เนี่ยราคาเขาก็แค่นี้เองนะคะไม่มีเนี่ยราคาเหรียญนี้มีราคา600ถึง650 บาท เหรียญนี้มีราคา300ถึง350 บาทเหรียญนี้มีราคา100ถึง150 บาทค่ะ เหรียญนี้มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ400 บาท เหรียญนี้ก็มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ พันนิดๆนะคะพันขึ้นลงค่ะนะคะส่วนเหรียญกลุ่มนี้นะคะที่มีราคา3เหรียญนะคะ3เหรียญได้ประมาณ20บาทเนี่ยค่ะ1ตัง5ตัง10ตังนะคะได้ประมาณ20บาทส่วนเหรียญที่อยู่ในมือนี้ ค่ะได้เท่าหน้าเหรียญค่ะทุกคน เหรียญกลุ่มนี้นะคะได้เท่าหน้าเหรียญ ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญค่ะ เหรียญกาญจนานะคะเขาผลิตเยอะค่ะผลิตเยอะมากมากมายมหาศาลเห็นไหมคะ ทุกหน้าเหรียญเลยนะคะผลิตเยอะ อย่าง5บาทก็เป็นตั้ง5ล้านอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เหรียญที่ควรจะเก็บนะคะป้านาว่าอย่างอันนี้คือเหรียญเงินอย่างน้อยที่สุดเขาก็มีราคาเงินอยู่แล้วถูกไหมคะ ราคาที่เป็นเนื้อเงินนะคะอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นราคาเงินอยู่แล้วนะคะ ก็ ถ้าจะเก็บ นะคะ อย่างน้อยก็ ขายได้เป็นเนื้อเงิน ค่ะ ราคาเขาก็ไม่ต่ำกว่าเนื้อเงิน ถ้าช่างหลอมก็น่าจะได้ประมาณ300มั้งคะโดยประมาณ เนี่ยค่ะอันเนี้ย ให้ดูชัดๆมีรัชกาลที่5กับรัชกาลที่6ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อันนี้ไม่ได้ดำนะคะ <laughs> ไฟก็ส่องค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาขอ จบไว้ตรงนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเมตตาติดตามป้านานะคะดูคลิปป้านานะคะมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้นะคะจนทุกวันนี้นะคะหลายท่านที่ติดตามป้านามาตลอดนะคะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เมตตา รับชมคลิปนะคะกดถูกใจนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ นะคะป้านาก็ไม่มีอะไรให้นะคะ ปีใหม่นี้ป้านาก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ที่มาได้ยินได้ฟังหรือ ญาติพี่น้องนะคะกัลยาณมิตรของป้านาทุกคนนะคะจงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะขอให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมา ข้าวไหลเต็มยุ้งเต็มฉางนะคะความสุขไหลเข้าบ้านเข้าเรือนนะคะทุกคนทุกบ้านนะคะขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีและตลอดไปค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ